รายละเอียดคนใหม่มียัง คนเก่ามีแล้วไหมเหรอ
คนเก่ามีแล้วก็อยู่ครับ
อ๋อที่วันนี้ครับขอมาเพิ่มอีกวันนี้ไง
ไม่ป้อมคนเก่ามียัง อ่า อ่านะพี่เนี่ยเนี่ยถ้าพี่มีเรื่องเนี่ยคุยกับป้อมเลย อ่า ยื่นเพิ่มยื่นเพิ่มกับป้อมนะครับเพราะเดี๋ยวผมจะต้องยื่นวันพุธ ได้
ครับ ที่มากันทุกวันนี้มันก็มีปัญหา อาจจะบางคนก็หลายร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะปัญหาที่เจอกับรถคันนี้มาคือ
ไม่ไม่เอางี้พี่
คือมันหมดความมั่นใจในการใช้รถไปแล้ว
ไม่พี่ฟังผมนะ
และความเสี่ยงที่เกิดขึ้นภายหลังเนี่ย
อันนี้ผมพูดให้พี่ฟังว่า
ใครจะประเมินให้เราไง
ก็พี่มากับผมไง ถ้าพี่พี่จะเอาเรียกร้องเกินเกินเกินขอบเขตน่ะผมก็แนะนำว่าพี่ต้องไปฟ้องศาลเอาแต่วันนี้เรามาคุยกันแบบด้วยเหตุด้วยผลนะแต่ถ้าพี่จะเรียกร้องแบบว่าทุกอย่างพี่จะเอาอย่างเอาให้ได้ดังใจพี่เนี่ยบางอย่างผมให้ไม่ได้เพราะผมต้องให้ความเป็นธรรมเพราะผมเป็นคนกลางเหมือนกันผมก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับพี่ให้ทางฟอร์ดด้วยสมมติเขาบอกว่าของพี่เนี่ยอยู่ที่ราคาสมมตินะ
อ่า
อ่าสมมติของพี่เนี่ยอยู่ที่ดูแล้ว เจ็ดสิบห้า พี่บอกเฮ้ยผมขอแปดสิบ พี่บอกไม่ได้ต้องแปดสิบพี่ยืนเขาให้พี่เจ็ดสิบห้าแล้วจะทำยังไงอ่ะ มันก็ต้องถอยกันคนละก้าวอ่ะ
หลายๆคนก็อยากฟังว่าปลายทางมันอยู่ที่ไหนตัวเลขนะครับ
ปลายทางก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันใช้ไม่ได้เขาซื้อคืนแน่นอน แล้วแต่คนแล้วแต่คนไม่ใช่ทุกคน แต่แต่เขายืนยันว่าถ้าอาการหนักสมมติสมมติน้องคนนี้ห้าเดือนเนี่ย แล้วเขาใช้ไม่ได้เลยเนี่ยเขาซื้อคืนแน่นอน เพราะว่าอยู่ในอยู่ในระหว่างการันตีนะ เพราะตอนนี้เราดูที่ว่าไม่จำเป็นที่ว่าห้าหกปีนะดูที่หลักกิโลเป็นหลักถ้าไม่เกินแสนกิโลอันนี้คืออันนี้สมมติว่าหกปีแต่วิ่งได้สามหมื่นกิโลเพราะคุณวิ่งเพราะคุณซ่อมไง อันนี้เขาก็ดูแลให้เป็นไม่ไม่ใช่ดูอายุอายุของรถนะดูเรื่องของหลักกิโลด้วย ดูประกอบกันหมด โอเคนะ อ่าโอเคครับ อ่ะโอเค
ไปไปไทย ที บี เอส ไปเลยนะครับ ตามพี่อาไปเลยนะครับใครจะไปไทย ที บี เอส นะครับ ใช่ครับ เอาไหนๆมาแล้วเนาะ
เอกสารที่เตรียมมานะครับ เดี๋ยวเราฟอร์ดเรียกเอานะครับ เรายังไม่เก็บเอกสารให้ตอนนี้นะครับ
ก็เวลาเราเอา
พี่
เอออยู่หาอยู่ข้างหลัง